สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตเรดาร์ล่าสุดเย็นนี้วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่ากลุ่มฝนอยู่ที่ไหนบ้างไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ เรดาร์ล่าสุดตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ สกลนคร นครพนม สุรินทร์ ลพบุรี อ่างทอง อยุธยา ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ภูเก็ต ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ยะลา และนราธิวาสค่ะ ถัดมาเรามาอัปเดตกันต่อกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า เก้า ถึง สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ้ะ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พายุงายางิได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนแล้ว และยังอยู่ที่ประเทศเวียดนามตอนบนกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ในช่วง นี้ถ้าอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันก็จะส่งผลทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือลมฝนที่พัดเข้า สู่พายุและปกคลุมประเทศไทยยังมีกำลังแรงขึ้น ฝนที่เกิดขึ้นจะเกิดตามแนวของพายุบริเวณภาคอีสานตอนบน บึงกาฬ หนองคาย หนองบัวลำภู เลย อุดรธานี สำหรับ ช่วงวันที่ สิบถึงสิบเจ็ด กันยายน หกสิบเจ็ด สถานการณ์และแนวโน้มของฝนบริเวณประเทศไทยจะกระจายตัวเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งเนื่องจากร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านและมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณด้านภาคอีสานมรสุมกำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นในภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนเพิ่มขึ้น และจะต้องเฝ้าระวังเรื่องฝนตกหนักอีกช่วงหนึ่งค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปแล้วสวัสดีค่ะ